ให้เหมือนปกติคงยาก ข้าจะเขียนสูตรยาลดอาการเจ็บปวดขาให้ สามารถทำให้เขายืนได้นานขึ้น แต่ว่า ยานี้แพงมาก หนึ่งห่อราคา100ตำลึง กินได้ครึ่งปี 100ตำลึง เอาให้หมด เดี๋ยวก่อน 100ตำลึงสามารถจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับนั่วนั่วได้ทั้งชีวิต เดิมพันกับขาพิการนี่ไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์มากมายขนาดนี้เลย ไม่ไม่ไม่ คงจะลำบากจนชินสินะ ต่อให้เจ้าอยู่กับข้ายังต้องกังวลเรื่องเงินอีกหรือ ใครจะอยู่กับเจ้ากัน เอาแค่ห่อเดียวก่อน เดี๋ยวข้าค่อยจ่ายให้ทีหลัง หากต้องการให้เดินให้คล่อง ยังมีวิธีอื่นนอกจากใช้ยาอีกไหม นอกจากใช้ยา ข้าก็ไม่ค่อยรู้ แต่ว่า แต่จากดูอาการของเขาสามารถทำให้ขยับที่บาดเจ็บได้ จะให้เดินสะดวกขึ้นหน่อย สิ่งที่ทำให้ขาไม่ขยับ เย่ยี เมื่อไหร่จินจือจะกลับมา ข้ามีเรื่องจะคุยกับนาง ท่านพี่ น่าจะยังอีกสองสามวันถึงจะกลับมา ทำการค้ายุ่งแบบนี้แหละ จินจือทำการค้ามานาน จะรู้จักของแปลกใหม่ที่น่าสนใจมากมาย ไม่รู้วิธีพวกทำให้ขาขยับบ้างไหม ทำให้ขาไม่ขยับ ฮะ ทำความคารวะ อืม ไหน ข้าขอดูหน่อยสิ มีอะไรทำให้ได้ตรงไหนบ้าง เอิม ถ้าใช้พวกหนังสัตว์อ่อนๆ มาพันขาไว้ โดยเฉพาะที่หัวเข่าให้หนาขึ้นมาหน่อย อาจจะทำให้พยุงตัวได้นานขึ้น ยี่เย่ คิดว่ายังไง เจ้ามีความรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ หลายปีมานี้ข้าเรียนกับท่านพี่มา ข้าจะให้ท่านพี่นำหนังสัตว์ออกกลับมา อืม นี่คงเป็นคนคนนั้นสินะ เอ๊ะ พี่นั่วนั่วมีคนชอบแล้วหรือ ชู่ เจ้าอย่าได้พูดออกไปเชียว เพราะนางบอกข้าแค่คนเดียว เหมือนว่าจะเป็นเด็กหนุ่มในโรงละครรูปหน้าตาดีนำเสียงไพเราะ ตอนนี้พวกเขาตัวติดกันทุกวัน แต่น่าเสียดาย ถ้าจะไถ่ตัวเขาต้องใช้100ตำลึง บ้านนั่วนั่วมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเล่า จริงด้วย แต่งกับคนระดับคนนั้นกันจะดีกว่า ใครจะไปคิดว่าสตรีที่เป็นแค่นายคนยากจนจะกลายเป็นท่านอ๋องในทุกวันนี้ ขอบคุณมาก งั้นอีกสองสามวันข้าจะส่งคนมารับของ เจ้าพูดไม่ได้งั้นหรือ ข้าจะบอกให้อย่าคิดจะมีลูกแล้วจะสบายใจ ข้างกายนางก็ไม่เคยขาดแคลนผู้ชาย ข้าสำหรับนางก็คือหนึ่งในนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นน้องชายหรือว่าจะเป็นผู้ชายของนาง ข้าก็จะอยู่ข้างกายนางตลอดชีวิตในฐานะใดก็ตาม ดังนั้นเจ้าก็จับไว้ให้แน่นๆ หรือไม่ก็ถอนตัวออกไปแต่โดยดี ข้ารอได้ไม่นานหรอกนะ ฮึเป็นอะไรไป พวกเจ้าคุยอะไรกัน ท่านอ๋องยังอยากได้อะไรอีกไหม ข้าจะให้ท่านพี่เอากลับมาให้ ช่วยนำม้าดีให้ท่านพ่ออีกสักสองสามตัว ชิ ท่านอาเหยียน คือว่า ข้ามีเรื่องให้ท่านขอให้ช่วย ก็จบแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ก็คลิปนี้อาจจะพูดติดตะกุกตะกักนะก็เสียงไม่ค่อยมีแล้วก็ขอโทษนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับกับไปแล้วครับบ๊ายบาย